อย่าลืมกดติดตามร้านอีมาร์ทกันด้วยนะครับ แล้วคุณจะได้ชมสินค้าใหม่ๆก่อนใคร ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะเบียร์ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะฮะวันนี้ผมมีสินค้า ลดราคาที่จะนำเสนอนะครับเป็นสินค้าลำโพง 2.1 Channel นะครับยี่ห้อ GXL รุ่น GL110U นะครับผมจากราคาปกติ 590 นะครับวันนี้ร้าน อีมาร์ทร้านเดียวนะครับที่ขายเซลล์อยู่ 199 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เพียงแค่ลูกค้าบอกว่ามาจาก รีวิวของจาเบียนะครับผมก็ลดให้ 199 บาทนะครับ มีแค่ 20 กว่าตัวเท่านั้นเองนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับใครสนใจก็สั่งจองสั่งซื้อได้นะครับผม นะฮะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับใครเร็วใครได้นะครับตัวนี้เป็น 2.1 Channel จำนวนวัตต์นี่อยู่ที่ 8 วัตต์ RMS นะครับเป็นลำโพงคอมพิวเตอร์นะฮะ สำหรับต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC ได้หมดเลยนะครับใช้ไฟ USB แล้วก็ใช้แจ็ค 3.5 นะครับเสียบเข้าอย่างง่ายๆเลยนะครับ volume ปรับก็จะมี volume ปรับเสียงนะครับแล้วก็ volume ปรับเบสนะครับผมนะฮะตัวนี้ USB กับการ์ดไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มีบลูทูธนะครับเอาไว้ต่อ คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับผมนะฮะเนื้อที่เวลาวางก็สบายๆนะครับไม่เปลืองพื้นที่มากนะครับ มีซับวูเฟอร์ตัวหนึ่งลำโพง2ตัวนะครับวางไว้ซ้ายขวาได้เลยนะฮะ สนใจก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับนะฮะสินค้ามีน้อยนะครับ ราคาแค่199 บาทนะครับ จาก590นะครับผมเดี๋ยวลองไปฟังเสียงมันกันดีกว่านะฮะ
DJ Erwin.
มีบุญอย่างหนึ่งว่า
อยู่บ้านเดี่ยว
ไม่งั้น
เราเล่น เราก็เลิกแล้ว เราไม่ได้เปิด
DJ
เราก็เลิกแล้ว
โอ้โห เสียงแบบนี้หาได้ที่ไหนครับ ท่านผู้ชมครับผมนะฮะหาซื้อได้ที่ร้านอีมาร์ทที่เดียวนะครับ199 บาทเท่านั้นเองจากราคา590 บาทนะครับสนใจติดต่อ 089-1714374 แล้วก็ 086-7743325 นะครับผม อย่าลืมสั่งกันเข้ามาได้เลย ขอบอกนะครับรีบหน่อยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมมีสินค้า ดีๆก็มาเสนอเพียงแค่นี้นะครับผมถ้ามีสินค้าลดราคาอีกเดี๋ยวผมจะนำเสนออีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจ่าเบียร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ